เพื่อนๆครับก็เป็นกระปุกเกลือกระปุก อ่าด้านล่างเนาะถ้าถ้าเราจะใส่ เฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีหัวจุกอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็ใช้ประแกขันออกทีนี้เวลาจะใส่นะ บางทีใส่ตรงนี้นะก็ได้แต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะเอา มันน็อตออกยากนะครับ <laughs> ผมก็เลยจะใส่ตรงนี้ให้เพื่อนได้ดูกัน ตรงนี้เป็นตัววัดน้ำมันนะให้น้ำมันมันขึ้นมาจนถึงนี้นะ แต่เวลาใส่นี่เราจะกรอกนี้มันกรอกไม่ได้นะมาดูเทคนิคของผมนะครับ เทคนิคของผมก็ ไม่มีอะไรยากนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนครับ ทีนี้เราก็ไปซื้อไอ้เข็มฉีดยาที่มันใหญ่ๆหน่อยเนาะ ประมาณสามสิบห้าบาท นะครับทีนี้ก็ เราก็จะมาดูดนะครับ <laughs> ง่ายเลยครับผม ดูดใส่สลิงนะครับแล้วก็เอาไปฉีด ใส่ข้างหลังมันเลยครับฉีดจนมันมันล้นออกมาตรงขีดมันเลยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นะ ก็ใส่เต็มๆอย่างนี้เลย เวลาเราไปใส่ก็เหมือนเราฉีดอะไรเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคขีดเข้าไปเลยอย่างนี้ นี่เนาะ แล้วก็บีบเข้าไปเลย ครับง่ายไหมครับ นี่ ปื๊ดเข้าไปไม่หกแม้แต่หยดเดียวครับผมนี่ นี่ครับ หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็บีบให้มันจนเต็มให้มันล้นออกมาตรงนี้เลยจอดจอดแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับง่ายไหมครับเพื่อนครับนี่เทคนิคของผมนะครับง่ายมากนะครับ กำมันครับพอเต็มแล้วมันก็จะล้นออกมานี่นะนี่ ไม่ได้ประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้เนาะ ตอนนี้คือกระปุก เฟืองท้ายนะครับปุกเฟืองท้าย เรา ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับโดยใจใช้เข็มเนาะนี่ ครับเห็นไหมนะครับว่าถ้ารู้งี้ไปซื้อมาแท้ตั้งนานแล้ววันนั้นเนาะ กรอกยังยากใส่ยังยากนะครับผมก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฝากเพื่อนเสมอนะครับสำหรับช่องเกษตรอีสานนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ